เอาละค่ะกลับมาดูนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยล่าสุดนะคะดัชนีบวกไป สองจุดสี่สาม จุดค่ะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งสาม จุดมูลค่าการซื้อขาย หกพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทมาดูหุ้นน้องใหม่กันนิดนึงนะคะ Big Rubik นะคะ บี บี ไอ เค วันนี้ลงไป ห้าสิบ สตางค์ค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ นะคะส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดค่ะอันดับที่หนึ่ง เค ซี อี นะคะบวกขึ้นไป สี่ บาทอยู่ที่ แปดสิบสองบาทห้าสิบ อันดับที่สอง ปตท.ค่ะบวกไป ยี่สิบห้า สตางค์อยู่ที่ สี่สิบ บาทอันดับที่สาม บ้านปูนะคะลงไป สิบ สตางค์อยู่ที่ สิบสองบาทเก้าสิบ อันดับที่สี่ ฮาน่าค่ะบวกขึ้นมา สองบาทยี่สิบห้า อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บาทอันดับที่ห้า K-Bank นะคะบวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทห้าสิบ อันดับที่หก สิริค่ะก็บวกขึ้นมา หนึ่ง สตางค์อยู่ที่บาทสามสิบเก้า อันดับที่เจ็ด ที ยู นะคะบวกขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ อันดับที่แปด ธนาคารกรุงเทพบวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่บาทห้าสิบ อันดับที่เก้า เดลต้าค่ะวันนี้บวกขึ้นมา แปด บาทอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทและอันดับที่สิบนะคะ ซี เอช จี บวกขึ้นมา หก สตางค์อยู่ที่ สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์วันนี้เคลื่อนไหวในแดนบวกกันเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าไม่ได้มีกลุ่มชี้นำตลาดที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะดูเหมือนจะกระจายเป็นหลายๆกลุ่มเพราะว่าทั้งธนาคารในส่วนของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองก็ปรับขึ้นมานะคะโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ก็ดูแล้วลายตานะครับตลาดหุ้นวันนี้ ที่ลายตาเพราะว่ามันกระจายกลุ่มเหลือเกิน ตัวคนละเล็กคนละน้อยบวกคนละเล็กคนละหน่อยนะครับ
ค่ะ
ดูที่หุ้นที่มันจะแบบ
ค่ะ
โดดเด่นเลยชัดเจนนะ ไม่ค่อยมีนะในโดยเฉพาะเป็นเป็นกลุ่มๆนะครับ ส่วนหุ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็วันนี้ยังมาต่อนะครับ
ค่ะ
เค ซี ก็ไปแรงเลยบุกแรงเลย
ค่ะ
อ่า ส่วนหุ้นน้องใหม่ก็แผ่วๆไป ตามธรรมดานะฮะเพราะวันแรกเนี่ยเขาออกเขาเรียกว่าวันแรกเนี่ยออกแรงกันเต็มที่แหละยันไว้ให้สวยๆตัวเลขสวยๆหุ้นน้องใหม่ก็จะมีแรงซื้อพิเศษเข้ามาอัดเข้ามานะฮะแต่พอหลังจากนั้นแล้วก็วอลลุ่มก็หายราคาก็อ่อนลง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นแบบนี้เกือบทุกตัวนะครับ ส่วน ตัวเมื่อกี้เห็นอยู่ เอ เจ นะครับรู้สึกว่า
อะไรคะ
วันนี้ก็ยังลงต่อนะครับห้าสิบแปดสตางค์ถ้าเราวันนี้สีแดงก็เป็นการติดลบห้าวันติดต่อนะครับลงไปหนึ่งสตางค์ ก็
ค่ะ
ปตท.มาเรื่อยๆเลยครับรอบนี้บวกวันสลึงห้าสิบตังค์เจ็ดสิบห้าสตางค์
ค่ะ
สิบบาทแล้วครับ
อืมค่อยๆ
ก็เป็นจุดสูงสุดในรอบแบบเป็นเดือนนะ
ค่ะ อืม
นี่เป็นราคาแบบ
ค่ะ
ขึ้นแบบพึ่งขึ้นมาใหม่นะฮะ กลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรค่อนข้างคงเส้นคงวาไม่หวือหวานะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าซึมขึ้นนะไม่ใช่ซึมลง
ค่ะ
ค่อยๆซึมขึ้น แล้วเป็นเป็นมีส่วนที่จะพยุงดัชนีให้อยู่เหมือนกันแต่วันนี้นะฮะไม่ได้ล่าสุดยังบวกอยู่นะครับจุดกว่า
ค่ะ
แต่ตลอดทั้งวันไม่แน่นะครับโดยเฉพาะส่งท้ายสัปดาห์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีข่าวดีชี้นำ
อืม
ไม่มีปัจจัยบวกอะไรมานะครับ ก็นักลงทุนก็แบบ
ค่ะ
อาจจะเฝ้าดูกระดานไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องไปตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าสัญญาณที่จะแบบปรับฐานแรงๆก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
หรือว่าข่าวดีปัจจัยบวกที่จะมาหนุนให้หุ้นกลับไปยืนหนึ่งเหนือเหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดอีกก็ไม่เห็นเหมือนกัน ก็คงแบบ
ค่ะ
ลงทุนแบบเป็นยันๆกันอยู่เนี่ยคุมเชิงกันอยู่แล้วก็ประคับประคองตัวกันไป
อืม ค่ะ ก็มีคำเตือนมานิดนึงค่ะ
ในสถานการณ์ ครับ
ค่ะ เพราะว่าในส่วนของที่เราคุยกันไปเมื่อต้นรายการก็คือในส่วนของ Evergrande China ใช่ไหมคะ ซึ่งในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ก็ถูกจับตามอง
ครับ
แต่ว่าทางด้านของฝ่ายภาครัฐและเอกชนเนี่ยก็ออกมาประสานเสียงว่าน่าจะยังไม่ส่งผลกระทบ ไม่น่าจะส่งผลกระทบนะคะ ต่อผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ของไทย แล้วก็ส่วนกระทบต่อไทยโดยตรงโดยภาพรวมเนี่ยนะคะ สสค.ก็มองว่ายังไม่น่าจะมีผลกระทบ เพราะว่ามองไปยังตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยยังไม่ตอบรับกับข่าวนี้ เพราะว่าดัชนีปรับตัวเพิ่มได้ อย่างเมื่อวานนี้ก็บวกขึ้นมาถึงจะในกรอบแคบๆนะคะ โดยสสค.มองว่าบริษัทนี้ส่วนใหญ่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีนเป็นหลัก ฉะนั้นสถาบันการเงินไทยไม่มีความสัมพันธ์กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจีนมากนัก เพราะฉะนั้นจะไม่มีผลกระทบกับไทย แต่ว่าสิ่งที่เป็นกังวลก็คือนักลงทุนนั่นเองค่ะ นักลงทุนไทยเราไปนิยมซื้อกองทุนจีนมากกว่า แต่เราก็ไม่ทราบได้ว่ากองทุนที่เราไปลงทุนนั้นนะคะ ไปลงทุนในตราสารหนี้ของ Evergrande บ้างหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปจับตาดูว่ากลุ่มของนักลงทุนรายย่อย หรือว่าสถาบันต่างๆที่เข้าลงไปลงทุนในตลาดตราสารหนี้ หรือตลาดหลักทรัพย์ของประเทศจีนและฮ่องกงโดยการซื้อกองทุนและตราสารหนี้ เช่นกองทุนตราสารหนี้จีน กองทุนตราสารหนี้เอเชีย กองทุนตราสารหนี้เอ่อ Emerging Market นะคะ ต้องเช็คดูว่ามีการลงทุนในตราสารของ Evergrande บ้างหรือไม่ เพราะจะได้รับผลกระทบแน่นอนถ้าหากว่า Evergrande เกิดปัญหาขึ้นค่ะ
เออ อันนี้อันนี้รูปรูปธรรมนะครับ ถือว่าเป็นรูปธรรม
ค่ะ
ผลกระทบที่เกิดเป็นรูปธรรมสำหรับกองทุนที่ไปลงทุนในตราสินตราสารหนี้จีนนะฮะ เข้าใจว่าหมายเป็นบริษัทขนาดใหญ่อย่างนี้นะ
อันนี้ ใช่ค่ะ
ก็ต้องมีมีติดติดพอร์ตไว้บ้างแหละครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดปัญหาไปก็จะโดนด้วยแหละครับ
ค่ะ
อันนี้จะเห็นเป็นรูปธรรมแต่ว่าพยายามสังเกตราคาหุ้นในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้ปรับตัวลงอะไรเท่าไหร่เลยนะครับแสดงว่ายังยังไม่ได้ มีผลกระทบแต่ว่าเป็นบทเรียนเป็นตัวอย่างให้นักลงทุนระมัดระวังเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้เกิดแบบโดมิโน
ค่ะ
ลูกโซ่ หรือเกิดความตื่นตระหนกเทขายหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แต่อย่างใดครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็คงต้องรอติดตามในส่วนของนักลงทุนเองที่ชอบไปลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ต่างๆ ก็อย่างที่สสคเตือนนะคะ คุณก็ต้องไปเช็คแล้วล่ะค่ะว่ากองทุนที่คุณลงทุนนั้นนะคะ มีการลงทุนในตราสารหนี้ของที่ไหนบ้างและอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วกองทุนใหญ่ๆเนี่ยก็ไหวตัวทันแล้วก็เริ่มมีการขายที่ถือเอเวอร์แกรนด์อยู่เนี่ยออกมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่ามันมีการส่งสัญญาณมาล่วงหน้ามาเป็นปีแล้วนะคะ แล้วเพิ่งจะมางวดเอาแค่ช่วงใกล้ๆนี้เองค่ะ
ครับ ครับครับวันนี้เดลต้าก็กลับมาเป็นพระเอกพยายามพยุงดัชนีนะครับ หลังจากลงมาหนักมาหลายวันแล้ววันนี้บวกกลับขึ้นไป
ค่ะ
สิบบาทครับ
ค่ะ
ตัวเดลต้า
ก็ดูเหมือนจะคลายความกังวลเรื่องของมาตรการคุมเข้ม เพราะว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูนะคะ เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์เองตอนนี้ยังเป็นแค่การหารือแล้วก็เตรียมมาตรการ แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศใช้ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องรอดูความชัดเจนตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็เลยน่าจะทำให้เดลต้าก็ กลับมาบวกได้ค่ะ
ครับก็จะลงมาเยอะลงมาเยอะนะ แต่ระดับสิบบาทนี่ก็ถือว่าไม่มากนะเพราะว่าหุ้นตัวนี้เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นแรงลงก็ลงแรงเลย
ค่ะ
นะเป็นหุ้นร้อนเป็นหุ้นใหญ่
ลงแรงใช่ก็อย่างวันจันทร์นี้ ลงถึงหนึ่งร้อยแปดบาทค่ะ
ครับเป็นหุ้นใหญ่แต่ว่าลงเหมือนหุ้นแบบพวกพวก สิบตัวบาทเลย <laughs> หุ้นแบบหุ้นหุ้น
<laughs> ก็อย่างที่คุณกวีบอกว่านั่งรถไฟเหาะกันทีเดียวค่ะ
นะ ขึ้นลงแรงลงแรงนะครับ
ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ
ข่าว
คุณสุราค่ะ ที่เราคุยไปดัชนีลงไปยืนอยู่ในแดนลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปหนึ่งจุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบจุดเจ็ดศูนย์ จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ แต่ว่ามาดูกลุ่มที่น่าสนใจแล้วก็เราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นการขยับตัวของกลุ่มนี้มากนักนะคะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะมี เซนติเมนต์ เชิงบวกเข้ามาสำหรับกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมค่ะ เพราะว่ากลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่มันค่อนข้างจะเงียบมาโดยตลอดนะคะ แต่ตอนนี้นะคะมาตรการเศรษฐกิจของภาครัฐและการลงทุนโดยดึงชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะคะ แล้วก็รวมถึงการเปิดรับนักท่องเที่ยวระยะที่สองอีกห้าจังหวัดนะคะ ที่กรุงเทพเลื่อนไป สิบห้า ตุลา แต่ว่าอีกสี่จังหวัดที่เหลือเนี่ยจะเริ่มเปิดในเดือนหนึ่งในวันที่หนึ่งตุลาคมแล้วมีจังหวัด ชลบุรีด้วยและที่เรารู้กันอยู่นะคะ จังหวัดชลบุรีนั้นถือเป็นปัจจัย ถือเป็น จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี จึงมีแนวโน้มว่าผู้ประกอบการที่อยู่ระหว่างการรอเดินทางเข้ามาลงนามสัญญาหรือเยี่ยมชมพื้นที่โครงการจะเดินทางเข้ามาเจรจาทางธุรกิจได้เนี่ยตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ของปีนี้ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นเลยถือเป็นปัจจัยหนุนนะคะ ต่อหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอย่างมีนัยสำคัญ และถ้าเราจะเห็นกันค่อนข้างชัดเจนเลยก่อนหน้าที่จะเป็นมาโควิดผลกระทบเนี่ยนะคะ ที่ศรีราชานะคะ ศรีราชาเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นดินแดนของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ และถึงกับมีการชักชวนเลยนะคะ สำหรับคนญี่ปุ่น ถ้าหากว่าจะมาลงทุนหรือทำอะไรให้ไปที่พื้นที่ศรีราชา เพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะมีเป็นอาณานิคมอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยค่ะ
อืม
อันนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องของ
อืม
อี อี ซี ด้วยค่ะ
ครับครับ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้เห็น ขยับอะไรเท่าไหร่นะครับ ในกลุ่มของนิคม
ค่ะ
เงียบๆอยู่
ค่ะ
ครับ
ยังเงียบอยู่ก็ต้องรอดูนะคะ
ก็ยังไม่ได้โดด เด่นอยู่ กลุ่มที่แบบขยับอย่างโดดเด่นก็คือกลุ่มอย่างคงเส้นคงวาในปีนี้นะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจน
ค่ะ
ไม่รู้ว่าขึ้นมาสุดทางหรือยังนะครับ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับ เดินเรือก็เป็นช่วงๆนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่กลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ยังผันผวนอยู่
แต่ว่าเดินเรือก็ยังถือว่า ค่ะ
ยังดีอยู่ยังดีอยู่แต่ราคาก็ปรับขึ้น
กลุ่มเดินเรือเนี่ยก็ยังบอก ค่ะ นักวิเคราะห์ในส่วนบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ เขามองว่ายังเห็นความต้องการใช้เรือขนส่งสินค้าทางทะเล ทั้งความต้องการคอนเทนเนอร์ ความต้องการเติมสต็อกสินค้า ก่อนเทศกาลเฉลิมฉลองทางฝั่งสหรัฐและก็ยุโรปต่อเนื่องทั้งคริสต์มาสและก็ปีใหม่ รวมถึงเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวสินค้าเกษตรทางฝั่งอเมริกาใต้ หนุนให้ผู้ประกอบการยอมจ่ายค่าขนส่งในอัตราสูงนะคะ ประกอบกับสถิติการสั่งต่อเรือใหม่ยังทรงตัวในระดับต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปัจจัยบวกนะคะ ต่อหุ้นในกลุ่มเดินเรือต่อไปอีกระยะหนึ่งเลยค่ะ
ครับ ครับอ่า ก็ แต่ราคาก็มาดูเหมือนจะสุดทางนะราคาก็ไม่ได้ร้อนมาก
ค่ะ
อาจจะซึมซับรับไปพอสมควรนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ปรับขึ้นมาพอสมควรแล้ว
ขึ้นมา
ค่ะ
ครับครับ อ่าวันนี้นี่หุ้น
อ่า
ก็อย่างที่บอกไว้ตอนตอน
กลับมาดูตลาดล่าสุดนิดนึงค่ะ
นะ อืมอย่างที่เรียนไว้แต่คุยกันต้นรายการว่า
ค่ะ
คงก็แคบๆครับ หาแม้แต่ข้าวแกงยังหายากนะครับ
ค่ะ
นั้นใครที่ลงทุนไว้ซื้อไว้ แล้วก็ได้ค่าข้าวแกง บวกโอเลี้ยงสักแก้วหนึ่ง ขายก่อนครับ มันคงไม่ไม่ไปไหนไกลจากนี้นะครับ
ค่ะ
เอาพอร์ตว่างๆเตรียมพร้อมรับถ้าเกิดว่ามีความผันผวนเกิดขึ้นได้ซื้อนะฮะแต่ว่าจะซื้อเติมตอนนี้เนี่ยไม่เห็นนะฮะไม่แนะนำไม่เห็นสัญญาณ
ค่ะ ค่ะ
โดยภาพรวมแล้วเนี่ย คงไปไหนขยับจากนี้ไม่ได้มากนะครับ ก็ถ้าถ้ายังตัดสินใจไม่ถูกแล้วลังก็วันนี้
ค่ะ
wait and see ต่อครับ แล้วว่ากันใหม่สัปดาห์หน้าเลย
ค่ะ
ไม่ต้องรีบร้อนช้อนหุ้นเก็บ
ค่ะเพราะว่าสัปดาห์หน้ามันจะมี ค่ะ มันมีปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามนะคะ ก็คือการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และก็ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ เรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มพูดถึงไม่ได้ แต่ว่าต้องดูการส่งสัญญาณการปรับลด คิว อี ค่ะ ว่าจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ จะมีความชัดเจนหรือไม่ แล้วก็รวมถึงสัญญาณของเศรษฐกิจสหรัฐจากมุมมองของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยค่ะ เอาละค่ะ มาปิดท้ายกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ ดูตลาดหุ้นไทยล่าสุดลงไป สามจุดศูนย์สอง จุดแล้วนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดจุดหกแปด จุด มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ ก็น่าจะผันผวนในกรอบแคบๆสำหรับวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อไปรอสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ
สำหรับรายการคุยคุ้ยหุ้นเราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ